เนาะขอให้ได้เห็นขวัญเองต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้โอกาสขวัญได้เป็นเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมกราบขอบพระคุณอีกครั้งด้วยหัวใจค่ะ ขวัญเหตุการณ์ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าหมู่บ้านค่ะพี่น้องคะถือว่าให้อาจจะบ่เห็นขวัญบ่อยมากแต่เห็นท่านผู้กันท่านผู้กันเป็นท่านองค์การบริหารรอบกันและก็ถือว่าเป็นท่านสจจินตนาสจอวยชัยเป็นตัวแทนให้เฮาถ้าสองคนนี้มากก็ถือว่าเป็นนายกขวัญมาลูกน้องขวัญมาคือกันมีปัญหาอย่างให้บอกให้กล่าวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสินำปัญหานี้ขึ้นมาเว้ามาว่ากันว่าเฮาสิมาช่วยแก้ไขปัญหาให้พี่น้องจังไดถ้าอบจนครพนมแก้บ่ได้เฮาก็ส่งต่อไปให้พ่อแก้วสุภชัยลงมือแก้ในระดับบนต่อไปนะคะนะฉะนั้นพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องว่าท่านชูกันกุลุงสาร่วมกับสุภานีโพสุลุงหอลุงพลมณีศักดิ์ที่เหตุงานบ่ให้คนอำเภอป่าปากต้องผิดหวังแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ มอบเลยเนาะมอบเลยเนาะ เข้าใจว่าถ้าเรียนอะไรเนาะ เอานี้ไหมอ้นให้เลยแล้วก็เดินลงไป แล้วแล้วลูก ไปเนาะเนาะเนาะพี่น้องก็ไปยืนต่อเป็นน้ำถนนหันไปเนาะเนาะเอาไปพูดละอันเนาะ
เป็นอะไรพี่น้องฟังนายกเอาแล้วชื่นใจบอก หรือว่าอยากได้แต่พูดอย่างเดียวบอก อ่า นี่แหละจากใจ ด้วยใจ ของนายกทั้งสองทั้งนายกสุภาพานีของสุ นายกอ้น นายกสมาคมศรีสัตตะ เมื่อวานนี้ออกครูมาให้ ผมคน ตายก็ขน คนก็ช่วย ป่วยก็ส่ง ไม่มีที่ไหนแล้วครับดีเหมือนนายกอ้น แต่นายกสุภาพานีเป็น ประธานที่ปรึกษาของสมาคมนะครับลุงพลเป็นสมาชิก เดี๋ยวนี้ฮอดกำนันบ้านเราก็เป็นสมาชิกมูลนิธิเลยเลย ที่ปรึกษาแล้ว
ครับลุกเลยครับลุกเลยครับลุกลุกมารับเลยครับแล้วก็รับของก็เข้าแถวครับ
อ่า อ้าว เด้อผู้อื่นบ่ได้มาแจกคือนายกสองคนนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าเออ
ท่านท่านที่อายุมากนะครับผู้สูงอายุนั่งเก้าอี้เลยครับไม่ต้องลุกก็ได้ให้คนหนุ่มคนลุกมานะครับ
คนไหนลูกบ่ได้ก็ได้อยู่อย่าพ่อลูกคนลูกบ่ได้นะเด้อ อ่า
ครับต่อลงไปเลยนะครับแถวตอนนะครับแถวตอนนะครับสามสี่แถว นะครับเพื่อจะได้ถ่ายภาพนะครับจากข้างบนไปหาข้างล่างนะครับ ละสิเมืออะไรนะ ได้ได้ที่นอนละสิเมือแล้วไอ้สิวะ ครับเชิญครับลุงต่อแถวไปแถวตอนนะครับ
เข้าแถว
ครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆคุณลุง เอาอยู่ด้านหน้าเลยคุณลุงข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเด็ก ลูกๆมาหลานๆมาพี่จะต่อแถวลงไปพูดหลังนะครับอีกแถวตอนที่สอง
อ่า ยกมือได้ยายเด้อใครยังไม่ได้ยกมือขึ้นดู อ่าทางหลังทางหลัง อ่า ย่างบ่สะดวกบ่เป็นอย่างเด้อเอาเข้าแถวเข้าแถวเดี๋ยวเพื่อนเอาไปยกมือให้ยังจะคนนะของยายได้ยัง ยังก็เอายังอีก อ่ายังบ่ได้ยกมือนะครับเด้อยันเบิ่งบ่ทั่ว อ่าโอเค